เข้าที่สอนอนะ
เข้าสอนอทำไม
สอนอเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ต้องไปเคลียร์ ผมผมไม่กล้าตัดสินใจว่าผมติ่งกันเพราะนี่มันเขตของหลักสองเขา
ไม่แต่ผมผมไม่ได้ติดใจอะไรแต่ติดใจเขาเขาปืนน่ะเอาออกมาทำไมผมประชาชนนะเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องถือปืนออกมาในในเมื่อเขานอกเครื่องแบบ ถูกไหมเครื่องแบบไม่ควรเอาปืนออกมาชูออกนอกหน้าต่างแบบนี้ผมประชาชน
ตามกฎหมายเดี๋ยวไปว่ากันกฎหมายเขายังไม่รู้กฎหมายเยอะ
ยังไงให้ผมทำไง
ไม่เดี๋ยว
ไม่เขาจะเอายังไงล่ะคุณพี่เขาจะเอายังไง
เขาก็ไม่อะไรเดี๋ยว
ผมไม่ว่าอะไรอยู่ไงก็ จะจบปะล่ะแล้วเขาไปไหนล่ะ
ไม่รู้กัน
อ่า
แต่ว่าเรา
แล้วไงพี่เอาตรงๆเลยผมจะได้ออก เฟซบุ๊ก ไป
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ผมไม่กล้าตัดสินใจ
ถ้านี่นะพี่ผมบอกได้เลยนะถ้าอันนั้นผมไม่ว่าอะไรแต่ชูปืนออกมาหลาเลย อ่ะแล้วเขาไปไหนล่ะถ้าอย่างงี้คุณเป็นตำรวจภาษาอะไรอ่ะถ้าตำรวจมาพกปืนโชว์อย่างนี้เหรอ จริงว่าพี่
ได้นะ
เออ ถ้าพี่คุ้นเคยพี่ก็ลองรู้ผม
ผมก็ เออ
นอกเครื่องแบบมาพกปืนโชว์อย่างนี้ถูกต้องไหมเรา
ไม่ผมไม่เอาผมเลยก็แบบ
ของพี่มีเอายอมรับถ้าพี่ถ้าพี่มีมีปืนนะผมไม่เถียงพี่เลยพี่อยู่ในเครื่องแบบแต่นั่นเขานอกเครื่องแบบแล้วก็โชว์ออกมาเนี่ยหมายความว่าไง
เออ เออ ผมพี่พูดถูกผมว่าผมก็ว่าถูกอ่ะ
อ้าวนอกเครื่องแบบ
เราเครื่องแบบหนึ่งต้องมันต้องมีบัตรด้วยพี่
ใช่ เออบัตรพกไหนอ่ะ
ก็ บัตร
เออ
ตอนที่เขาเขาเขาได้แสดงป่ะ
ไม่ได้แสดงอะไรเลยพี่เขาลงแบบอารมณ์โลดมาเลยเขาบอกรู้จักลองว่างั้น
แล้วพี่ ไปแจ้งความที่สน
อ่าได้เดี๋ยว
ถือว่าเขาข่มขู่พี่
ได้ได้แต่แต่พี่นี่ผมเอาเอาพี่เป็นพยานคนหนึ่งแล้วกันนะ
โอ้
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ๋อเนี่ยในในตรงนี้ที่ผมวิดีโออยู่เนี่ยก็คือพี่เหมือนเหมือนว่าโอเคพี่เป็นเหมือนรับรู้เอาไงด้วยพี่เป็นคนรับรู้
อ่ารู้ว่าผมไม่กล้าว่านี่มันเขต
อ่าอ่า ได้ได้ไม่มีปัญหา
เพราะผมตลิ่งชันผม
โอ้ยไม่มีปัญหาติ่งไม่เป็นไรพี่ติ่งชันเขาติ่งชันคนดุเยอะนะ
อ่า
ถ้าคนติ่งชันอะโอเคพี่ขอบมาก
อ่าเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปที่สนไป
ขอบมากขอบมากสวัสดี อ่าได้น้องไปหลักสอง
ลงที่ประจำวันไว้ก่อน ถือว่าเขาข่มขู่พี่
อ่า ได้ได้แล้วแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาวิดีโอเนี่ยให้เขาดู
เพราะว่าถือว่าที่ผมพูดไปคือผมแนะนำพี่เฉยๆนะ
ได้โอเคโอเคขอบมากพี่ขอบมาก ครับผม